สวัสดีค่ะ แพรค่ะ จูเลียต จากทีม Neolution Esport Ladymafia ค่ะ สำหรับสมาชิกในทีมนะคะ คนแรกโบจัง ตำแหน่ง Attacker อาวุธที่ใช้คิสซูเปอร์วีโกค่ะ ตำแหน่งที่สองนะคะ ดาลิง ตำแหน่ง Supporter อาวุธที่ใช้ เอ ยู จี เอ สาม Go ค่ะ คนที่สาม บาร์กี้ค่ะ ตำแหน่ง Supporter และ Attacker ค่ะ อาวุธที่ใช้ เอ ยู จี เอ สาม Go ค่ะ คนที่สี่ ชื่อลิซซี่ ตำแหน่ง Supporter และ Attacker ค่ะ อาวุธที่ใช้คือ คิสซูเปอร์วีโกค่ะ สำหรับผลงานที่ผ่านมานะคะ จะมีแชมป์ Lady Match ปี สองพันสิบ ค่ะ จากนั้นก็ Rookie Match ปี สองพันสิบ เข้ารอบ สี่ ทีมสุดท้ายค่ะ Cafe Striker สองพันสิบเอ็ด ภาคกลาง แปด ทีมสุดท้ายค่ะ พี บี ที เอ็น สองพันสิบเอ็ด เข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้ายค่ะ และรายการที่กำลังจะทำการแข่งขันในเดือนมกราปี สองพันสิบสอง นี้ ได้แก่รายการ พี บี Thailand Tournament ค่ะ สำหรับจุดเด่นภายในทีมของ Ladymafia นะคะ ข้อแรกเลยเนี่ยก็คือเราเด่นด้วยตัวของเราเองอยู่แล้วค่ะ ด้วยที่ว่าทีมของเราเป็นผู้หญิงล้วนหมดเลยค่ะ จะไม่เคยรับผู้ชายเข้าทีมเลยค่ะ แม้แต่คนเดียวไม่ว่าตำแหน่งไหนก็ตาม ส่วนที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ คือความสามัคคีแล้วก็ความเอ่อเรียกว่ายังไงเข้าใจกันในทีมอะค่ะ เพราะว่าพวกเราเนี่ยเป็นเพื่อนกันมาแล้วก็เล่นเกมนี้มาด้วยกันระยะเวลาประมาณ สาม ปีแล้วค่ะ ก็ทำให้เราสนิทกันแล้วก็เล่นอะไรก็เข้าใจกันมากขึ้นค่ะ ตั้งแต่ทีม Ladymafia นะคะ ได้ก้าวเข้ามาร่วมสโมสร Neolution Esport นะคะ ก็มีความแตกต่างอย่างเห็นได้ชัดค่ะ เรื่องแรกก็คือเรื่องภาพพจน์อะค่ะ ชื่อเสียงของทีมนะคะ จากทีมธรรมดาที่เล่นเกมไปเฉยๆธรรมดาอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะทำให้เราเนี่ยมี point ของตัวเองว่าเราจะสร้างชื่อเสียงยังไงให้กับสังกัดของเราค่ะ โดยที่ Neolution นะคะ ได้สร้าง Neolution Esport Stadium ขึ้นมาเพื่อให้เกมเมอร์เนี่ยได้ฝึกซ้อม รวมไปถึงอุปกรณ์นะคะ Gaming Gear ชั้นนำนั่นก็คือ Roccat และ Logitech ค่ะ สิ่งที่ได้จาก e-sport นะคะ e-sport เนี่ยก็อย่างที่คำแปลเลยค่ะ e-sport sport ก็คือกีฬาค่ะทำให้คำนี้เนี่ยทำให้การเล่นเกมเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของการแข่งขัน การแข่งขันในที่นี้ก็คือการแข่งขันกีฬาค่ะ ก็ประหนึ่งเหมือนเราเป็นนักกีฬาคนหนึ่งค่ะ มีการแข่งขัน มีการชิงแชมป์ก็จะได้รางวัลได้เงินสนับสนุนมาทำทำให้การเล่นเกมธรรมดาเนี่ยกลายเป็นการสร้างอาชีพคือมีรายได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เข้ามาส่วน สิ่งที่เราได้เพิ่มเติมนะคะจาก Neolution ก็อาจจะเป็นสิ่งเอื้ออำนวยความสะดวกสถานที่ซ้อมอุปกรณ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นต้น ค่ะสุดท้ายนี้ Ladymafia นะคะก็อยากจะฝากสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเอ่อเข้าร่วมสังกัดนะคะดังๆแบบทีม Ladymafia เนี่ยก็ต้องหมั่นซ้อมนะคะขยันซ้อมให้มากๆลงแข่งทุกรายการเหมือนทีมเรานะคะสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการจะทดสอบฝีมือกับพวกเราก็สามารถมาเจอกันได้ที่ Channel Clan ของเกม พี บี ค่ะ
We are Neolution Esport.